สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งนะครับ ในรายวิชาสังคมศึกษา ระดับชั้นมัธยมศึกษาชั้นปีที่ 4 สำหรับครั้งนี้นั้นเรามาเรียนรู้กันในหน่วยที่ 5 เรื่องการปกครองระบอบประชาธิปไตยกันครับ ซึ่งจุดประสงค์ของการเรียนรู้นั้น นักเรียนสามารถวิเคราะห์ความสำคัญ และความจำเป็นที่ต้องธำรงรักษาไว้ ซึ่งการปกครองตามระบอบประชาธิปไตยได้ครับ สำหรับเนื้อหาที่เราจะเรียนนั้นมีอยู่ทั้งหมด 3 เรื่องด้วยกันคือ 1. ความรู้ทั่วไปเกี่ยวกับรัฐ 2 คือความสำคัญของการปกครองระบอบประชาธิปไตย และ 3 คือความสำคัญของระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขครับ รัฐเป็นชุมชนทางการเมืองที่มีอำนาจในการปกครองตนเองอย่างอิสระ ทำให้แต่ละรัฐสามารถเลือกระบอบการปกครองแบบต่างๆมาใช้เพื่อให้เกิดประโยชน์ในการปกครอง ทำให้เกิดความคล้ายคลึงและความแตกต่างของระบอบการปกครองภายในรัฐต่างๆ สำหรับประเทศไทยมีการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข สำหรับเรื่องแรกที่เราจะเรียนนั้นคือความรู้ทั่วไปเกี่ยวกับรัฐ ซึ่งทุกคนต้องทราบกันก่อนนะครับว่าความหมายทั่วไปเกี่ยวกับรัฐ ชาติ ประเทศ และรัฐชาตินั้นคืออะไร เริ่มต้นที่รัฐ หมายถึงชุมชนทางการเมืองของมนุษย์ที่อาศัยอยู่ร่วมกัน โดยมีอำนาจอธิปไตยเป็นของตนเอง มีอาณาเขตดินแดนที่แน่นอน และอยู่ภายใต้การปกครองเป็นไปในทางทิศเดียวกัน ส่วนชาตินั้นหมายถึงชุมชนของมนุษย์ที่อาศัยอยู่ร่วมกัน โดยมีความเป็นมาทางประวัติศาสตร์ และวัฒนธรรมร่วมกันครับ ซึ่งประเทศหมายถึงดินแดนที่บ่งบอกถึงสภาพภูมิศาสตร์ต่างๆ เช่น ภูเขา ทะเล แม่น้ำ ทุ่งหญ้า ป่าไม้ และทะเลทรายเป็นต้น และสุดท้ายนะครับคือรัฐชาติ รัฐชาติเป็นการรวมความหมายของคำว่ารัฐและชาติเข้าด้วยกัน ดังนั้นรัฐชาติจะมีนัยยะครอบคลุมทั้งความผูกพันทางวัฒนธรรม และประวัติศาสตร์ร่วมกัน อำนาจอธิปไตยในการปกครอง รวมถึงมีอาณาเขตดินแดนที่แน่นอนด้วยครับ ซึ่งรัฐจำเป็นจะต้องมีองค์ประกอบหลักทั้งหมด 4 ประการดังนี้ 1. ประชากร คือกลุ่มคนที่มีจำนวนประชากรตั้งแต่ 2 คนขึ้นไป มีสิทธิ์และเสรีภาพและหน้าที่ตามกฎหมายในฐานะพลเมือง 2 คือดินแดน คือพื้นที่และอาณาเขตของรัฐ ทั้งนี้ยังครอบคลุมถึงพื้นดิน น่านน้ำ อากาศ ใต้ดิน และทะเล 3. รัฐบาล คือสถาบันทางการเมืองที่ทำหน้าที่พัฒนากิจการทั้งภายในและภายนอกให้เจริญก้าวหน้าในทุกๆด้าน ทั้งนี้ยังต้องรักษาความปลอดภัยและอำนวยความสะดวกให้แก่พลเมืองภายในรัฐ 4. อำนาจอธิปไตย คืออำนาจสูงสุดในการปกครองประเทศ ซึ่งรัฐทุกรัฐก็จะต้องมีองค์ประกอบครบทั้ง 4 ประการนะครับ ถ้าขาดข้อใดข้อหนึ่งไปก็จะถือว่าขาดคุณสมบัติของความเป็นรัฐนั่นเอง เมื่อเราทราบนิยามและความหมายของรัฐแล้วนะครับ เรามาเรียนรู้กันต่อนะครับว่ารูปแบบของรัฐมีกี่ประเภท ซึ่งรูปแบบของรัฐสามารถแบ่งออกได้ 3 ประเภท ประเภทแรกคือรัฐเดี่ยว ซึ่งรัฐเดี่ยวเป็นรัฐที่มีรัฐบาลเดียว ในการที่มีอำนาจในการบริหารกิจการต่างๆทั้งภายในและภายนอกอาณาเขตทั้งหมดอย่างเด็ดขาด ซึ่งการปกครองในรูปแบบนี้นั้น แต่ละประเทศก็จะมีรายละเอียดที่แตกต่างกันออกไปครับ แต่สำหรับประเทศไทยนั้นจะแบ่งออกได้ทั้งหมด 3 ส่วนคือ 1. คือการบริหารราชการส่วนกลาง เช่น สำนักนายกรัฐมนตรี ทบวง กระทรวง และกรมเป็นต้น 2 คือการบริหารราชการส่วนภูมิภาค และ 3. การบริหารราชการส่วนท้องถิ่น เช่น องค์การบริหารส่วนตำบล องค์การบริหารส่วนจังหวัด ทั้งนี้ยังรวมถึงเขตการปกครองส่วนพิเศษ ทั้งของกรุงเทพมหานคร และเมืองพัทยาด้วยนะครับ 2 คือสหพันธรัฐ หมายถึงรัฐที่เกิดจากการรวมตัวกันตั้งแต่2รัฐขึ้นไป โดยแต่ละรัฐยังคงสภาพความเป็นรัฐเดิม เพียงแต่การใช้อำนาจของรัฐจะถูกจำกัดขอบเขตไปตามพันธสัญญาที่ตราร่วมกัน ซึ่งตามสัญญานี้จะมีการกำหนดรัฐบาลกลางและรัฐบาลของแต่ละรัฐไว้อย่างชัดเจน สหพันธรัฐจะช่วยป้องกันไม่ให้การรวมอำนาจไว้ที่รัฐใดรัฐหนึ่งมากจนเกินไป ซึ่งในขณะเดียวกันก็ยังช่วยไม่ให้เกิดระบบเผด็จการของรัฐบาลกลางอีกด้วยครับ ต่อมาคือสมาพันธรัฐ เป็นการรวมตัวของรัฐเพื่อกระทำภารกิจบางประการโดยเฉพาะ ก่อตั้งขึ้นและแยกตัวไปหลังบรรลุเป้าหมายที่ต้องการแล้ว เช่น สงครามโลกครั้งที่ 1 สงครามโลกครั้งที่ 2 และสงครามเย็นเป็นต้น ต่อมาในหัวข้อที่ 2 เรื่องความสำคัญของการปกครองระบอบประชาธิปไตย มีสาระเบื้องต้นที่ต้องศึกษาดังนี้ 1. ก็คือความหมายของประชาธิปไตยสามารถจำแนกออกเป็น 3 นัยยะได้คือ วิถีชีวิต คือค่านิยมของคนในสังคมอันดีงามที่สะสมมาเป็นระยะเวลานานจนกลายเป็นความเคยชิน เช่น การมองโลกในแง่ดี ความอดทน ความเสียสละเป็นต้น การเมืองการปกครอง คือระบบการเมืองการปกครองที่ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมในการตัดสินใจและควบคุมการตรวจสอบ ประชาชนจะเป็นผู้เลือกผู้แทนของตนให้เข้าไปทำหน้าที่ในกิจกรรมต่างๆแทนตนเองผ่านการเลือกตั้งครับ สำหรับอุดมการณ์ทางการเมือง ซึ่งเปรียบเสมือนการกำหนดเป้าหมายและแนวทางของประชาธิปไตยที่สมบูรณ์ให้แก่มนุษย์ เพื่อที่จะได้กระทำให้เป็นจริงต่อไปสำหรับประชาธิปไตยตามนัยยะของอุดมการณ์ทางการเมืองเช่น สิทธิ เสรีภาพ และความเสมอภาคเป็นต้น มาถึงในหัวข้อสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับความสำคัญของการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ซึ่งในสมัยอดีตนะครับ ประเทศไทยได้ปกครองประเทศด้วยระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ถึงแม้ว่าพระมหากษัตริย์จะทรงมีอำนาจสูงสุดในการปกครองแผ่นดิน แต่ก็ไม่ได้ทรงใช้อำนาจตามอำเภอใจนะครับ ซึ่งทรงใช้อำนาจด้วยความระมัดระวังและเที่ยงธรรมที่สุดครับ และก่อนที่จะมีการเปลี่ยนแปลงการปกครองในสมัยรัชกาลที่ 7 นั้น พระมหากษัตริย์ไทยตั้งแต่รัชกาลที่ 4 ได้วางรากฐานการพระราชทานอธิปไตยให้แก่พสกนิกร เช่น รัชกาลที่ 4 ทรงอนุญาตให้สตรีสามารถเลือกคู่ครองเองได้ รัชกาลที่ 5 ทรงปฏิรูประบบศักดินาไทย โดยการประกาศยกเลิกไพร่และทาส สำหรับรัชกาลที่ 6 ทรงสละที่ดินบางส่วนของพระองค์ หลังวังพญาไทจัดตั้งดุสิตธานี เพื่อจำลองให้ข้าราชการทดลองใช้ประชาธิปไตยเป็นครั้งแรกครับ สำหรับการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขมิได้เกิดจากบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญตามทฤษฎีทางการเมืองเท่านั้นนะครับ แต่เกิดจากความผูกพันและการยกย่องเทิดทูนของชาวไทยทั้งมวล ดังนั้นฐานะและพระราชอำนาจหลายประการที่ทรงมีอยู่ ยังคงมีบัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญอาทิเช่น ทรงเป็นพระประมุขเป็นที่เคารพสักการะ ผู้ใดจะละเมิดมิได้ อีกทั้งยังสามารถใช้พระราชอำนาจส่วนพระองค์ในการเลือกและแต่งตั้งองคมนตรี และผู้สำเร็จราชการแผ่นดินเป็นต้น ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องการปกครองระบอบประชาธิปไตย แล้วพบกันใหม่ในครั้งถัดไปสำหรับครั้งนี้สวัสดีครับ